ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2568 ภัยพิบัติมีทุกหย่อมหญ้า เรามันยังน่ารื่นรมย์อยู่หรือ ในสังสารวัฏอันนี้ เรามาทำความเข้าใจแค่นี้ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย อย่างที่เราแบกปริญญามา แบกความรู้แบกความฉลาดมา ทิ้งให้หมด มารู้แค่นี้ รู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ แค่นี้ก็พอแล้ว
เราลงทุนมาทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่มีอะไรจะเหลืออยู่ งานที่เราทำเพื่อประโยชน์ ของผู้หวังดี แต่พวกที่มาไม่หวังดีนี่เราไม่ต้องการ มาแล้วแบกทิฏฐิแบกมานะแบกอาสวะ มาเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรคนพวกนี้ มาเป็นที่ลำบากหมู่พวกพระเณร ครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติ มาเป็นเครื่องกังวลใจมาเป็นเรื่องหนักใจให้ครูบาอาจารย์ มันไม่ใช่ เราเข้าไปทำงานถวาย ครูบาอาจารย์ ทำงานด้วยหัวใจ ก็ดูเรามีอะไรที่เราทำพระทองคำถวายสมเด็จพระสังฆราช พอเราขอพระทองคำของหลวงปู่ท่อนไปถวายเพิ่น เพิ่นไม่เอาว่ามันไม่สวยให้ออกแบบใหม่ วันนี้ก็งานเข้าไม่มีอะไรสักบาท เราก็ทำถวายครูบาอาจารย์ ที่แรกว่าจะทำองค์เดียวสุดท้ายมาทำสององค์ ในสมัยนั้น50 กิโลสององค์ ถวายไปหมดเลย แล้วมาทำเซฟอีก ทำเซฟก็ไม่รู้เท่าไหร่ ตอนเอาเซฟขึ้น คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ2 วันตอนที่เอาเซฟขึ้น วันแรกเอาของเข้าไป พอวันที่สองก็เริ่มขอโอกาสเพิ่นแล้วก็ขอกับพวกตำรวจว่าเราจะเข้าไปทำงานตั้งแต่6 โมงเช้า ก็เอาของเข้า เอาเซฟเข้าไป เอาเทปขึ้นตำหนัก ดูตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็น เวลากินก็ไม่ต้องนอนเวลานอนก็ไม่ต้องกินไม่ต้องเอาข้าวมาไม่มีคนกินข้าว ทำงานให้มันเสร็จก่อนถึงกิน พอเอาเทปขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงกิน ที่ทำอยู่นี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้เราทำเป็นเครื่องบูชาครูบาอาจารย์ อย่างกุฏิชีวบาลหรือ โรงอบรมพระคิลานุปัฎฐาก เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เรามีหัวใจเท่านั้นที่จะทำงาน ส่วนคนที่จะมาร่วมงานร่วมอะไรก็มาร่วมกัน ทำถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พูดถึงงานดูแลสุขภาพพระเณร เราก็ทำมาตลอดมา ตั้งแต่สมัยอยู่สกล มาจนถึงปัจจุบัน อย่างอาจารย์ตูบ พอเรามาที่แรกก็มาอยู่จำพรรษากับเราเนี่ยแหละพอหลังจากงานอาจารย์เขียนเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่ทางอีสาน เราก็นึกว่าได้แต่ข่าวว่าไม่สบายป่วย เราก็เลยไปตามดูปี มกรา44พอเราขึ้นไปงานครบรอบวันมรณภาพหลวงปู่ฟั่นแล้วก็มาเจอ อยู่กับจันเยามั้ง เราก็เลยไปบอกเอาลงมารักษา ที่แรกเขาก็ว่า รับบริจาคไตไม่ได้อย่างโน้นอย่างนี้ก็ เลยเรียกพวกทนาย เรียกมา 3-4 คนมาให้เขาไปอ่าน กฎหมายมาให้เราฟังดูที่มาสรุปให้เราฟัง ไอ้ทนายคนที่มันมาเมื่อวานนี้ ที่มันกลับไปเมื่อวานนี้มันอ่านไป 1,500 ฉบับ กฎหมาย อาญากฎหมายแพ่งพาณิชย์อะไรตัวนี้มันอ่านกัน 3-4 คนให้ไปอ่านกัน แล้วก็มาประชุมแล้วก็มาสรุปกันไม่มี เรารับบริจาคไม่มีอะไรที่ว่าผิด กฎหมาย เพราะเรารับบริจาค เขาเรียกว่าบริจาคด้วยศรัทธา มีความยินดีในการบริจาค สุดท้ายมาก็เลยถึงประชุมกันคุยกัน แล้วก็ว่า ช่วงเดือนเมษา หลังจากไปงานอาจารย์เสถียรกลับมา มาคุยช่วงสงกรานต์ ตกลงเราจะทำ จะใช้จ่ายประมาณ 4-5 ล้าน เอา 4-5 ล้านก็มาคุยกันดูว่า ใครจะออกเท่าไหร่ ตกลงก็ใช้ไป ได้เปลี่ยนวันที่ 11 มิถุนา ปี 44 ครบ 3 เดือนก็คือวันที่ 11 กันยา 44 ตอนที่ลงไปจัดงาน 3 เดือน หลังจากเปลี่ยนไป พอดีเกิด ข่าวใหญ่ เวิลด์เทค เราเลยได้เห็นข่าวใหญ่ ภัยพิบัติ ฉะนั้นการทำงาน เราทำงานด้วยหัวใจถวายเป็นพุทธบูชา อย่างเรื่องการที่ออกมาดูแลสุขภาพพระเณร ทั้งกระทรวงสาธารณสุขและก็ สำนักงานพระพุทธศาสนา ที่เซ็น MOU กันเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 67 นี่ก็เพิ่งได้ปีกว่า ที่เราคุยกัน ปรึกษากันกับทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะครบ 2 ปี วันที่ 13 ตุลานี้จะครบ 2 ปี แต่พูดถึงงานเราทำมาก็ ก้าวหน้าไปในระดับหนึ่ง แต่เรื่องค่าใช้จ่ายก็ดึงหน้าไม่ถึงหลัง ดึงหลังไปปกข้างหน้า ดึงข้างหน้ามาปกข้างหลังอยู่อย่างนั้น เพราะเราไม่มีเจ้าภาพใหญ่ ที่จะมารับภาระไม่เหมือนกับตอนที่เราทำงานอยู่ที่สกล เราทำงานอยู่ที่สกลนั้นมันมีเจ้าภาพใหญ่ก็คือหลวงปู่เป็นเจ้าภาพให้ จะเอาเท่าไหร่ปัจจัย จะเบิกเท่าไหร่ก็ได้ อย่างตอนทำโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นก็เหมือนกัน พวกเราอยู่ในเหตุการณ์ เราก็หาวิธีการทำงานให้มัน ถูกที่สุด งานโครงสร้างงานอะไรต่ออะไรทำให้มัน ขยายได้ทันทีภายใน1 อาทิตย์ ทำตึก คนป่วย2 ชั้น ชั้นแรกทำโถงโล่งไว้ก่อน ชั้นที่2ไปทำชั้นที่2ให้มันครบได้30 เตียง พอคนมันเยอะเราก็มากั้นข้างล่างก่ออิฐข้างล่าง3 วันเสร็จ เอากระจกมาใส่ อาทิตย์หนึ่งเปิดใช้เป็น60 เตียงได้ที่โรงพยาบาลหลวงปู่ฟั่น พวกเราทำงานเป็นกรรมกรกันมาตลอด ดังนั้นการทำงานถวาย เป็นพุทธบูชา มีเท่านั้นในหัวใจของเรา จะนำพาคนข้ามวัฏฏะ ก็เป็นเรื่องที่เราจะ ใครอยากข้ามก็ข้ามไม่อยากข้ามก็ ปล่อยให้ไอ้แค่กินก็เอาไปไม่ว่ากัน ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติ เราต้องเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะ ดูสิภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าทั่วโลกดินแดน ภัยพิบัติจากผู้คนภัยพิบัติจากภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติจาก วาตภัยอุทกภัยอะไรต่ออะไรมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า เรามันยังน่ารื่นรมอยู่หรือในสังสารวัฏอันนี้ เรายังน่ารื่นรมที่เราถึงแบกทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมา ไม่ยอมทิ้ง ฉะนั้นเราต้องทิ้ง เราอย่าเอาปริญญามาด้วย อย่าเอา ความรู้ความฉลาดมาด้วย เราเนี่ยเป็นคนที่โชคดีที่สุดเพราะเราไม่มีการศึกษาเราเรียนอะไรมาก เลยไม่เป็นภาระกับอารมณ์ของใจ ครูบาอาจารย์ว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้น เราไม่ได้มีข้อแม้ เพราะเราไม่เป็นคนโง่ แล้วแต่ครูบาอาจารย์ว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้น การทำงานการทำสมาธิหลวงปู่ท่านบอกให้เดินจงกรมให้ภาวนาก็เดินจงกรมมันอยู่นั่น มันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ปฏิบัติ ไม่ได้เป็นสิ่งอะไรอัศจรรย์ ฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นสิ่งอัศจรรย์ในหัวใจ มันเป็นของที่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมด ในเมื่อเป็นของที่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมดเราจะมายินดีกับอะไร ก็สังสารวัฏอันนี้มันอยู่ด้วยภัยพิบัติ ส่วนใหญ่มันก็เกิดแต่ภัยพิบัติ ทั่วโลกดินแดน ก็ดู ทั้งอพยพทั้งภัยสงครามทั้งอะไรต่ออะไร ความขัดแย้งกันมีอยู่ทั่วโลก เราพูดเรื่องภัยพิบัติมาตลอดทั้งปี ยังมีความยินดีในการที่จะท่องอยู่ในวัฏฏะอีกอยู่ ภัยพิบัติภายนอกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ภัยพิบัติในร่างกายของเราเนี่ยดูสิ ความเสื่อม ความสิ้นไป แห่งกำลังมังสาต่างๆ ร่างกายมีแต่ความสิ้นไปมีแต่ความเสื่อมไป กำลังมังสาต่างๆก็ไม่เหมือนกับสมัยที่เราเป็นเด็กเป็นหนุ่ม เพราะความแก่เข้ามาครอบงำโรคาพยาธิเข้ามาครอบงำอีก แม้แต่อาหารการฉัน ฉันไปแล้วก็ไม่สบาย ทุกวันนี้เราอยู่ด้วย คนอยู่ไปเฉยๆเท่านั้น เดี๋ยวก็ ท้องผูกเดี๋ยวก็ท้องเสียเดี๋ยวก็ไอ้นู่นไอ้นี่อยู่อย่างนั้นตลอดทั้งปี มีแต่ความเสื่อมไป แห่งสังขารร่างกายของเรา ไม่เห็นว่ามันมีอะไรที่มันจะดีขึ้นมาสักอย่างทุกวันนี้ มีแต่ความเสื่อม สังขารเป็นของที่ไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยง จะว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ เมื่อมันเป็นทุกข์แล้วเราจะว่ามันเป็นตัวเป็นตนเหรอ แล้วจะว่ายังไงกับการปฏิบัติ เรามาทำความเข้าใจแค่นี้เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย อย่างที่เราแบกปริญญามาแบกความรู้แบกความฉลาดมาทิ้งให้หมด มารู้แค่นี้รู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่แค่นี้ก็พอแล้ว อย่างอื่นเราจะรู้จะเห็นนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา เรามารู้ในสิ่งที่เราควรจะรู้คือสัจธรรมทั้งสี่ ให้เรามารู้แจ้งแทงตลอดนั่น แต่บัดนี้มันไปติดอะไรล่ะมันรู้ไม่แจ้งอยู่ทุกวันนี้ไปติดทิฏฐิไปติดมานะ ไปติดอาสวะไปติดกิเลส1,500ตัณหา108นู่น พวกแบกปริญญามา หอบมาหาบมาหิ้วมา แล้วก็มัวเถียงทะเลาะกัน กับตัวเองอยู่นั่น อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่เชื่อ ไอ้นู่นก็ไม่เชื่อไอ้นี่ก็ไม่เชื่อสุดท้ายมาเลยไม่เชื่อใครทั้งหมด ก็เลยกลายเป็นเดรัจฉี ไม่สนใจกับคำสั่งสอนของผู้เจ้าเลย ไม่สนใจในอุบายและวิธีการต่างๆของครูบาอาจารย์พูดมาทั้งหมด พูดมาไม่รู้กี่ฟ้ากี่ปีแล้ว50 กว่าปี60 ปีแล้วเราพูดมา เรามาอยู่ท้องภูมินี้ก็จะ50 ปีแล้ว40 กว่าปี เราก็พูดมาตลอด ฉะนั้นมันจะต้องคิดทุกวันนี้ เวลาก็ยิ่งมีน้อย เวลามีอะไรที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ไม่มีอะไร มีลมหายใจนี่เท่านั้น ลมเข้าไปแล้วไม่ออกมา ลมออกมาแล้วไม่กลับเข้าไปนั่น ก็หมดโอกาสแล้วนะ ถ้ามันก่อนมันจะหมดโอกาสแบบนั้นนะมันจะไปไหน มันไปอยู่ในสมาธิภาวนาได้ไหมหรือไปอยู่กับเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน มีแต่ความมืดบอด มีแต่ความโมโหโทโส น้อยเนื้อต่ำใจอิจฉาริษยา มีอยู่ครบหมด มันเปล่าประโยชน์ถ้ามีอยู่ครบหมดทุกอย่างอย่างนี้มีแต่ทิฏฐิมานะ อาสวะกิเลสเนี่ย มันเปล่าประโยชน์ อันนี้แหละที่ว่าเป็นอัตตกิลมถานุโยค ทรมานกายเปล่าประโยชน์
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฎฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ ประจำปี 2568 ดังนี้ค่ะ วันที่ 10-11 ตุลาคม 2568 วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ 17-18 ตุลาคม 2568 วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 22-23 ตุลาคม 2568 วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ 25-26 ตุลาคม 2568 วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2568 วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1